สวัสดีครับ เฮ็ดยังไง
คาด จม
คาดจมมันก็ดังเหรอ
ปั๊มปั๊ม ปั๊มบนหรือเปล่า
ขึ้นว่าปั๊มนะ แต่ว่าเสียงดังนี่บ่เกี่ยวกับปั๊มนี่ แม่น เสียงดังนี่อาจสิแผ่นคาดนะแม่น
ราคาจม
อาจสิเปลี่ยนปั๊ม ครับผม
ปั๊มบน
แม่นครับ
ปั๊มครับ ไอ้ฟ้าเป็นน้ำมัน
ที่น้ำมันยังไง
สปริงมันหลุดมั้ง ล็อกไว้อยู่
ตัวไหน โอ้
นี่ไม่อะไร
จังหวะ คือบล็อกเลยไหม
แล้วเรามันเสีย
อ่ะอาจจะเปลี่ยนปั๊มบน
ปั๊มบน น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องพร้อม
เครื่องน้ำมันเกียร์เบิดทุกอย่าง
น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์
เครื่องท้าย
เครื่องไทย
แล้วก็ ฮึ เปลี่ยนหมดเลย จอดโดนเนาะ
ไอ้ทาเอาแบบ โดนเติบอยู่นี่
ไม่ได้เบิดเบิดนะ
<laughs> น้ำมันเครื่องนี้เอาตัวไหนไอ้ ออนิว เอกไม่ลายบอก
สองแสน
โอ้สองแสน สองแสนกันแนะนำเป็นเบอร์นี้ได้ที่เหนือเนี่ยจังหน่อย เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะใส่เบอร์สามสิบก็ได้แต่ว่าเสียงอาจจะมีเสียงดังเนี่ยจังหน่อย เอาเป็นเรียเนาะครับผมโอเคมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย ปั๊มบน
นั่น power
แล้วก็ power เปลี่ยนอยู่บ่ เปลี่ยนด้วยกัน โอเคครับผมสุดไง ไฟกับปิบ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับสร้างฝ่ายนัดอะไหล่ซิ่งมือนี้ ออนิว ออนิวนี่แม็กนะครับยูโรสามมาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวชุดใหญ่นะครับอ่าคันนี้ มีอย่างแน่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับอ่านี่นะครับ น้ำมันเครื่องเป็นของเรียนะครับ น้ำมันเครื่องเรียพร้อมกองเครื่องนะครับอ่า น้ำมันเกียร์ อ่าน้ำมันเกียร์เป็นของวาโวลีนนะครับใส่ของวาโวลีนแล้วก็น้ำมัน อ่าเฟืองท้าย เฟืองท้าย ตรงรุ่นนะครับ เอ ซี Duro เฉพาะนิ้วอ่าเฉพาะอัน ได้ทั่วไปเลยนะครับ เอ ซี ดูโรอ่าแล้วก็มีน้ำมัน power นะครับเป็นถ่ายน้ำมัน power น้ำมันเบรกนะครับนี่น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ อ่าหลักๆเลยคือ ปั๊มคลัตช์ปั๊มคลัตช์เสียนำนะครับปั๊มคลัตช์บน อ่าปั๊มคลัตช์บนข้างนะครับ อ่าก็ได้ไล่น้ำมันใหม่แล้วก็มีเปลี่ยนไส้กรองโซล่านะครับผม เช็คระบบใหญ่เลยนะครับพวกน้ำยาหล่อเย็นนี่นะครับก็เช็คให้นะครับทั่วไปเลย น้ำยาหล่อเย็นอ่าเช็คลมยางเช็คเบรกอย่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ ออนิว คันนี้ ของเหลวชุดใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวจัดการนะครับ อ่านี่นะครับสำหรับใส่กรองโซล่า โอ้ใช้งานหนักเลยนะครับดำ ดำเลยล่ะ โอเคทำการเปลี่ยนนะครับผม
ตอนนี้ก็กำลังทำการเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับ ทางร้านเราก็จะมีเครื่องเติมอย่างดีนะครับ อ่านี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการเติมน้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปในเครื่องเติมของเรานะครับ อ่าเพื่อความเติมที่สะดวกสบายนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชมครับผม
เช็คบริการเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับทางร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็จะมีบริการเช็คลมยางให้ด้วยนะครับผม อ่าเช็คลมยางให้ครบสี่ล้อเลยครับผมว่ามีค่าที่เท่ากันหรือเปล่านะครับนี่ครับ
อ่านี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการเติมนะครับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อ่านี่เครื่องเติมนะครับว่ามีหยดนะครับ หลังจากเราเติมของเหลวเข้าไปเบิดแล้วนะครับ อ่า ก็จะทำการ mark น็อตนะครับ ที่เราได้ขันออก นี่นะครับ อ่านะครับ นี่ก็จะเป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราได้ขันออกไปอ่าก็จะทำการ mark เข้าให้เบิดนะครับ
ทางคอยนี่เลย
เติมน้ำมันเครื่องนะครับเลือกใส่เป็นเลข อา นะครับ เบอร์ยอดฮิต
อ่าหลังจากที่เอาน้ำมันเครื่องเอาน้ำมัน power เก่าออกนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเติมเข้าไปใหม่นะครับผมเติมเข้าไปแล้วก็จะทำการไล่ ระบบน้ำมันใหม่ด้วยนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็กำลังทำการดูดเอาน้ำมันเบรกเก่าออกนะครับผม
เป่ากรองอากาศให้ลูกค้านะครับ เป็นอีกบริการ อย่างหนึ่งของทางร้านเรานะครับไล่ระบบน้ำมันเบรกนะครับ อ่า นี่คือน้ำมันเบรกของลูกค้านะครับ ก็ถือว่าดำอยู่นะครับ กำลังไล่ระบบใหม่เข้าไปนะครับ
ลูกค้าให้เทคแอร์ให้นำนะครับ อืม คันนี้ก็บ่มีครับบ่มีกล่อง ครับ แต่ว่ามีใบใหม่ครับ นักเคียงด้วย อ่า ใบใหม่บ่พอครับมีหอดงาใหม่นะครับ อ่า จัก จุกไปจุกมาบ่จักงูจะสิตอดข่อยบ่อ่านะครับ หลังจากที่เอาใบใหม่ออกมาแล้วนะครับถึงงาใหม่ถึงใบใหม่กระดงกระดาษนะครับ อ่า เดี๋ยวสิใส่กล่องให้ลูกค้ากลับคืนนะครับเพราะว่า ตอนมาบ่มีกล่องนะครับ ขาวๆแบบนี้เลยครับ
ห่อนเลยฟัง เนาะ อ่านะครับกับขั้นนี้เพิ่มเติมนะครับไล่ระบบเติมน้ำยาเอใหม่นะครับรถ บ่ค่อยได้ขี่นะครับเพิ่งเอามาขี่ ไล่ระบบใหม่นะครับผม อ่าเติมน้ำยาเขาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาวัดระดับน้ำมันเครื่องก่อน ระดับน้ำมันเครื่อง จอดไปสักพักนะครับก็จะมาวัด อ่า ระดับน้ำมันเครื่องนี่ครับอยู่ขีดที่สองจุดที่สองอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวส่งงานลูกค้าเลยนะครับผม อ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็คือน้ำมันเครื่อง อ่าเปลี่ยน ปั๊มคลัตช์บนไล่ระบบน้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกไล่ไม้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองถ่ายนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็มีเติมน้ำยาแอร์นะครับ ไล่ระบบเติมน้ำยาแอร์ ระบบแอร์มีปัญหามานะครับอ่า แก้ไขให้แล้วเรียบร้อยพร้อมเปลี่ยนใส่กรองนะครับผม เช็คงานนะครับเช็คงานก่อนส่งงานลูกค้านะครับผมคันนี้ก็โอเคนะครับ ลูกค้าคันนี้มาแต่เสานะครับเช็คไล่ระบบแอร์ กันเลยอยากดนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเอารถมาใส่บริการนะครับอยากเอารถเข้ามาตรวจเช็คกะเข้ามาได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอส่งงานคันนี้ครับขอบคุณครับ